หนึ่งร้อยสี่สิบท่านจากพรรคเพื่อไทยอยู่เป็นองค์ประชุมสี่สิบสองท่านครับรวมท่านประธานแล้วนะครับผมไม่กล่าวหาครับแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นหน้าที่ของท่านด้วยแต่ลองลุกขึ้นมาพูดสิครับว่าการเป็นองค์ประชุมในพรบอากาศสะอาดฉบับนี้เนี่ยมันคือการแบกองค์ประชุมรัฐบาลและไม่ใช่หน้าที่ของพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นมาพูดสิครับเอาให้ชัดๆถ้าพูดให้ประชาชนให้รับรู้ไปเลยว่าเพื่อไทยไม่รับผิดชอบพรบอากาศสะอาดอีกแล้วผมจะไปคุยกับพรรคอื่นให้มาเป็นองค์ประชุมให้เองครับ
พอเถอะเข้าใจแล้ว
ที่ผมพูดคือข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
เนี่ยเห็นไหมก็
ท่านประธานครับ
ผมขอประท้วงประธาน
แล้วพักการประชุมกลับมาจะมาขอเสนอยติด่วน
ประธานวิปฝ่ายค้านครับท่านประธานครับผมกำลังประท้วงอยู่ครับ
เพราะรู้ว่าตัวเอง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีประท้วงพร้อมกันสองคนเลยทั้งท่านธีรชัยท่านพิสุทธิ์
ดูเลยว่าเพื่อไทยเหลือกี่คน
เอาละเดี๋ยวอย่างนี้ท่านประกรณ์วุฒิเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฟังอีกสองท่านแล้วผมจะผมจะถามความเห็นในที่ประชุมนะฮะอย่าพลาดพิงกันเลยครับเดี๋ยวมันไม่จบเพราะว่ากฎหมายมันก็เหลือหลายฉบับอยู่